ครับหลังจากที่ได้ไฟล์ประชาสัมพันธ์โรงเรียนมาแล้วนะครับ ให้ดับเบิลคลิกไฟล์นะครับ เปิดจาก PowerPoint ตามตัวอย่างตัวนี้เลยนะครับดับเบิลคลิก เปิดไฟล์ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้มาที่บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวซูมให้ คือ ให้มาตรงข้างบนตรงนี้นะครับ ตรงที่เขียนว่าหน้าแรกนะครับ แล้วก็มาเลือกในส่วนของที่เขียนว่าจัดเรียงนะครับ โอเคมาเลือกจัดเรียงเพื่ออะไรเพื่อที่จะเปิดตัวนี้ครับ บานหน้าต่างส่วนที่เลือกครับ คลิกครับ ก็จะขึ้นมาด้านนี้เราจะเห็นรายละเอียด เพื่อที่จะเรียงลำดับให้ง่ายนะครับ แล้วก็มองเห็นภาพ คลิกเลือก บริเวณตัวนี้ก่อนนะครับ ข้างบนข้างบน เลือกข้างบนก่อนนะครับ แล้วก็ลากลงมาครับ ลากจากด้านนี้ ลากชิ้นงานด้านบนลงมาให้อยู่ล่างสุดเลยนะครับ สังเกตพออยู่ล่างสุดเสร็จเรียบร้อย จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็มาจัดพื้นหลัง พื้นหลังนี้ปรับแสงได้นะครับ ปรับสีได้ ไม่ชอบสีชมพูก็ดับเบิลคลิกเลยนะครับ ตรงนี้นะครับดับเบิลคลิก แล้วก็เปลี่ยนสีได้จากตรงนี้นะครับ เปลี่ยนสีได้จากตรงนี้รูปถังสี เราสามารถมาไล่สีเปลี่ยนสีได้ ผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนิดนึงนะครับ นี่คือการเปลี่ยนสีนะครับ การไล่ระดับสีเพิ่มเติม คลิกเลือกไล่ระดับสีเพิ่มเติม ก็จะได้กรอบหน้าต่างตัวนี้มา ถ้าอยากเปลี่ยนสีอื่นก็ อย่างนี้ครับ เปลี่ยนได้ คลิกเลือกอันแรกตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกถังสีแล้วก็เปลี่ยน แบบนี้นะครับ นี่คือการเปลี่ยนนะครับ แต่ตัวนี้ผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าสีมัน แมทกันกับข้างบนแล้วนะครับ ผมก็ย้อนกลับ โอเค คราวนี้ผมจะต้องสั่งตัวนี้ให้มันมาอยู่ข้างล่างสุดครับ เพราะมันทับพื้นหลัง ก็แค่ลากลงมา เห็นไหมครับ นี่ก็จะสวยแล้วครับ คราวนี้ข้อความพวกนี้ก็จะเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือแค่เอาเมาส์คลิกแล้วก็พิมพ์เลยนะครับ เอาเมาส์คลิกลบๆพิมพ์เลย เหมือน Microsoft Word ทั่วไป อันนี้จะไม่ได้แนะนำนะครับ ส่วนจะแนะนำคือการแทรกรูปเข้ามาให้อยู่ในกรอบหลังยังไง วิธีแทรกรูปทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ ก็คือไปที่ ตัวนี้นะครับ ไปที่ในส่วนของ ตัว ไปหารูปนั่นเองนะครับ ไปยังงานของเรา แล้วก็สมมติว่านี่คือภาพที่ผมต้องการจะแทรกสมมตินะครับ ผมว่าคลิกเมาส์ขวาครับ แล้วก็ Copy ครับ Copy คลิกเมาส์ขวาที่รูปนะครับ แล้ว Copy Copy เสร็จแล้วก็มายัง PowerPoint เอามายัง PowerPoint คลิกเมาส์ขวาแล้วก็เลือกวางนะครับ เลือกวาง สังเกตรูปมาแล้วนะครับ นี่ จะอยู่ข้างบนรูป เราก็แค่ดึงให้มันมาอยู่ นะครับรองสุดท้าย เห็นไหมครับ ไม่อยู่ข้างหลังแล้ว ก็ย่อครับ ย่อภาพ ประมาณนี้ แล้วก็ลากมาไปสุด ต้องลากให้ถูกตัวครับ ไม่ถูกก็ย้อนกลับ เราอยู่ตัวนี้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องลากตัวนี้ ก็ ค่อยดึงค่อยปรับนะครับ ถ้ามันเลื่อนยากก็เลื่อนด้วยเมาส์เลื่อนด้วยแป้นพิมพ์ก็ได้นะครับ เลื่อนแป้นพิมพ์เอานี่เสียงแป้นพิมพ์ผมเลื่อนด้วยแป้นพิมพ์ เราก็แค่อย่างเงี้ยครับ ปรับให้มันพอดีเห็นไหมครับ ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ผมมาแล้วก็สมมติในรูปนี้ผมก็คลิกขวา copy เสร็จผมก็มาวางคลิกขวาวาง วางเสร็จก็ย่อ ย่อเสร็จก็เลื่อนลงมา อยู่รองสุดท้าย เสร็จก็เอาแป้นพิมพ์เลื่อนเอาง่ายกว่า แป้นพิมพ์เลื่อนเอาง่ายกว่า สมมตินะครับยกตัวอย่าง แต่ถ้าอยากให้กรอบตัวนี้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับก็ดึงเลยครับคลิกที่กรอบ มันจะมีเนี่ยกรอบรูปพื้นหลังแล้วก็ขยาย ได้อีกครับหรือจะปรับแต่งลบก็ได้ ครับอยากดึงด้านข้างอะไรก็ปรับได้ แบบนี้นะ ผมปรับผมอยากได้ภาพนี้ใหญ่กว่านี้ ขยับขึ้นหน่อย ดึงหน่อยสมมตินะครับสมมติอันนี้ก็เหมือนกันภาพที่2ก็ดึงเหมือนกัน โอเคสมมติว่าพอใจแล้วรวมถึงข้อความที่ปรับแก้ไขเมื่อพอใจจะเซฟออกมาเป็นรูปภาพยังไงอันแรกก็ต้องบันทึกก่อน คลิก แผ่น คลิกไฟล์ นะครับแล้วก็คลิกบันทึก อันนี้คือบันทึกคือบันทึกสำหรับไฟล์นี้นะจะได้ไปปรับแก้ทีหลังได้ จากนั้นจะบันทึกออกมาเป็นรูปภาพเลยเนี่ยให้มันออกมาเป็นรูปภาพแบบนี้นะครับแบบนี้ คือแบบพร้อมใช้เป็นภาพแบบนี้เพื่อที่จะไปโพสต์ได้ เราจะทำยังไงนะครับ วิธีก็คือ นะครับวิธีก็คือ ไปที่เมนูไฟล์ กดที่ บันทึกเป็น เสร็จแล้วก็ เลือกโฟลเดอร์เลือกห้องที่เราจะเก็บอันนี้ผมเก็บไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกนามสกุลตรงนี้นะครับนามสกุลเลือกให้เป็นรูปภาพเลือกเป็น JPEG คลิก JPEG JPEG ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อไฟล์เข้าไปสมมติผมใส่ ชื่อว่า1นะครับงองูก็ได้ผมใส่ชื่ององูแล้วก็กดบันทึกครับ เดี๋ยวไปดูงานกัน ตรงนี้ให้กดว่ากดที่ขึ้นว่าสไลด์นี้เท่านั้นแค่นี้เสร็จแล้วครับไปดูครับเราจะได้ไฟล์ภาพขึ้นมาชื่ององูเห็นไหมครับ ภาพของเราเปิดดู ง่ายนะครับไปลองปรับใช้ดูครับ